อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ต่อกันเลย ตอนที่ 2423 ดวงตาสีเลือด สีหน้าของไนท์วินก็ดูแปลกมากๆ และเขาก็นำวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้กลับมา เมื่อวิดีโอถูกเล่น หานเซินก็เข้าใจสีหน้าที่แปลกของไนท์วิน วิดีโอเริ่มต้นด้วยการแสดงเส้นทางหิน ซึ่งคงจะต้องเป็นสถานที่ที่พวกเขาขุด หานเซินไม่รู้ว่าพวกเขาเลือกตำแหน่งที่จะเริ่มขุดกันยังไง แต่มันเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่การขุดแบบสุ่มๆ ด้วยเหตุผลบางอย่างพวกเขารู้ว่าควรจะเริ่มขุดจากตำแหน่งไหน เผ่าเฮลควบคุมการขุดในวงกว้าง แต่เมื่อคุณหญิงมิลเลอร์และคนของเธอมาถึง พวกเขาก็ลดขอบเขตของการขุดลงเหลือเพียง3จุดเท่านั้น และจุดที่อยู่ตรงกลางก็คือจุดที่พวกเขาเริ่มขุดเป็นจุดแรก ขณะที่วิดีโอดำเนินต่อไป มันก็เผยให้เห็นเส้นทางหินที่แยกออกอย่างซับซ้อน จนกระทั่งเส้นทางหินเปิดออกและเผยให้เห็นห้องขนาดใหญ่ ที่นั่นหานเซินพบสิ่งที่ดูเหมือนกับตุ๊กตาที่คุณหญิงมิลเลอร์พูดถึง รูปปั้นนั้นมีความสูงราว10 เมตร และมีสีดำสนิททั้งตัว มีเนื้อเดียวกันกับหินที่อยู่รอบๆ มันเป็นรูปปั้นของชายคนหนึ่งที่กำลังนั่งขัดสมาธิ แขนของเขาไขว้กันเป็นรูปตัว X ดวงตาของชายคนนั้นเหมือนที่คุณหญิงมิลเลอร์บอกเอาไว้ไม่มีผิด มันมีสองรูม่านตาในดวงตาแต่ละดวง และพวกมันก็เป็นสีแดง ด้านหลังของรูปปั้นยังมีแขนและมืออีกจำนวนมาก พวกมันก่อตัวรวมกันเป็นรูปร่างของดวงประทีป ซึ่งทุกมือมีดวงตาสีแดงที่มีสองรูม่านตา การมองไปที่รูปปั้นนั้นทำให้รู้สึกราวกับว่าดวงตาประหลาดนับไม่ถ้วนกำลังจ้องมองมาจากหน้าจอ หานเซินแค่มองพวกมันผ่านวิดีโอ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ขนลุกขึ้นมา คุณหญิงมิลเลอร์และไนท์วินเองก็รู้สึกหนาวเช่นกัน วิดีโอนั้นไม่ได้จับภาพที่รูปปั้นเป็นเวลานานนัก มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและเผยให้เห็นบางสิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่า เหนือรูปปั้นเส้นทางหินนั้นหายเข้าไปในถ้ำถ้ำหนึ่ง มันเป็นรูหยาบๆที่ดูเหมือนจะถูกขุดด้วยมือเปล่า หรือกรงเล็บ กำแพงของอุโมงค์หินนั้นแปดเปื้อนไปด้วยเลือดร่องรอยของกรงเล็บสลักลึกเข้าไปในผิวของอุโมงค์ ขณะที่วิดีโอดำเนินต่อไปเลือดก็เผยออกมาให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ เลือดค่อยๆย้อมทุกส่วนของผิวอุโมงค์จนเป็นถ้ำสีแดงดำ ภาพที่เห็นนั้นทำให้หานเซินรู้สึกขนลุก ถ้ำนั่นคงจะไม่ได้ถูกขุดด้วยมือหรอกใช่ไหม หานเซินอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นมา ถึงแม้ Extreme King จะไม่ได้ใส่ใจอะไรกับคนงานมากนัก แต่พวกเขาก็รับสมัครแค่คนที่เป็นระดับมาควิสเป็นอย่างน้อย ผู้คนเหล่านั้นถือว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งในเผ่าของตัวเอง อาวุธของพวกเขา อาจจะไม่ใช่สมบัติในตำนาน แต่พวกมันก็ควรจะเป็นอะไรที่พอใช้ได้ และถึงอย่างนั้นพวกเขาจะไม่ได้เอาเครื่องมือของตัวเองมา ทาง Extreme King ก็จะมอบสมบัติจีโนเจเนอิก ให้กับพวกเขา พวกเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้มือของตัวเองเพื่อขุดอุโมงค์นั้น แต่เมื่อดูจากเลือดและรอยขีดข่วนที่ถูกทิ้งเอาไว้ มันก็เห็นได้ชัดว่าอุโมงค์นั้นเป็นผลงานจากการขุด ด้วยเล็บและมือเปล่า มันไม่ได้ถูกขุดด้วยเครื่องมือปกติ คุณหญิงมิลเลอร์และไนท์วินมองดูวิดีโอด้วยสายตาที่งุนงง พวกเขาไม่ได้ตอบคำถามของหานเซิน แต่หานเซินรู้ว่ามันเป็นความจริงโดยที่ไม่ต้องฟังคำยืนยันจากพวกเขา หานเซินมองดูวิดีโอต่อไปอีก และไม่นานเขาก็ได้เห็นศพของมาควิสที่มีหัวเป็นวัวคนหนึ่ง แทนที่จะเป็นมือมันมีแค่ก้อนเนื้อ เละๆอยู่ปลายแขนของชายคนนั้น ส่วนหนึ่งของกระดูกยืดออกมาจากเนื้อหนังที่ถูกขูดจน เละ เมื่อได้เห็นภาพนั้นหานเซินก็ไม่สามารถหยุดจินตนาการถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ชายหัววัวนั้นคงจะขุดอย่างบ้าคลั่ง ด้วยมือเปล่าๆ จนนิ้วได้รับบาดเจ็บ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงขุดต่อไป จนมือของเขาไม่มีเหลือ สุดท้าย เขาก็เสียชีวิตไป วิดีโอไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ภาพนี้น่าสยดสยองถูกเล่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า หานเซินเห็นซากศพกระจัดกระจายอยู่ตลอดอุโมงค์นั้น พวกเขาอยู่ในท่าทางที่เหมือนๆกัน ตัวของพวกเขาเอนไปด้านหน้าเพื่อจะใช้มือของตัวเองขุดกำแพง บางคนนั้น ขาดไปแค่ฝ่ามือ ขณะที่บางคนนั้นหายไปทั้งแขน ถึงแม้จะตายไปแล้ว พวกเขาก็ยังคงอยู่ในท่าขุด ใบหน้าของพวกเขาดูเหมือนกับว่าพวกเขาตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ แต่ลึกๆในใบหน้านั้นที่ดูตื่นเต้นนั้นมีร่องรอยของความหวาดกลัว อยู่ด้วย มันเป็นความหวาดกลัวที่ฝังลึกในกระดูกของพวกเขา ดวงตาของคนงานที่ตายไปทุกคนเปิดอยู่และเผยให้เห็นรูม่านตาคู่สีแดง เส้นทางหินนั้นไม่ใช่แค่เส้นทางอีกต่อไป มันเป็นเหมือนกับสุสานที่ขุด เป็นทางเต็มไปด้วยเลือด ดยุคและมาควิสมากมายตายในเส้นทางหินนั้น และยิ่งลึกเข้าไปมากเท่าไหร่ ภาพที่ได้เห็นก็เลวร้ายขึ้นมากเท่านั้น วิดีโอปิดท้ายด้วยภาพของประตูหินบานหนึ่ง เป็นอย่างที่ไนท์วินบอก มันเป็นประตูที่ดูเหมือนกับทางเข้าสู่เมืองขนาดใหญ่ ทั้งสองด้านของประตูนั้นเป็นสีแดงราวกับว่าพวกมันป้ายด้วยเลือด มันมีรอยครึ่งวงกลมมากมายบนบานประตูที่ถูกทิ้งเอาไว้ ประตูนั้นสูงราว10 เมตร และเนื่องจากอุโมงค์ขุดมาตรงกับประตูพอดี มันจึงมีเพียงแค่หินที่ล้อมบานประตูอยู่ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นสิ่งที่อยู่ในประตูนั้น แต่สิ่งที่อยู่หน้าประตูทำให้หานเซินรู้สึกหนาว คนงานที่เสียชีวิตมากมายมารวมกันอยู่หน้าประตูเหมือนกับว่าพวกเขาพยายามจะหนีจากขุมนรก แขนของพวกเขา ยื่นออกไปข้างหน้าราวกับพยายามจะคว้าความอยู่รอดที่ไม่มีอยู่จริง เล็บของพวกเขาถูกทำลายและเลือดจากมือของพวกเขานั้นย้อมสีของประตู แต่มันไม่มีใครที่สามารถเปิดประตูนั้นเข้าไปได้ คนงานที่รอดมาได้ทุกคนมาตายอยู่หน้าประตูนี้ เลือดของพวกเขานองตรงหน้าประตูราวกับว่าเป็นทางเข้าสู่ขุมนรก ใบหน้าของไนท์วินดูแย่ พวกเขาตายกันหมดทุกคน ไม่มีใครเหลือรอดแม้แต่คนเดียว พวกเขาทุกคนเป็นบ้าอะไรเนี่ย เอาแต่ขุดอย่างไม่มีหยุดไม่มีหย่อน หินพวกนั้นมันแข็งมาก และถึงจะใช้เครื่องมือมันก็เป็นเรื่องยากที่จะขุดพวกมันได้ แต่พวกเขาใช้มือและเล็บของตัวเองเพื่อขุดมัน พวกเขาเริ่มมีเลือดไหลออกมาอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อหินถูกสัมผัสด้วยเลือดมันก็เหมือนกับว่าหินจะอ่อนตัวลง และช่วยให้พวกเขาขุดมันได้อย่างง่ายดาย แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังทำให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บอยู่ดี พวกเขาขุดต่อไปจนกระทั่งพวกเขาเสียชีวิต เสียงของนายวินสั่นไหว ถึงแม้เขาจะเป็นระดับเทพเจ้า แต่สิ่งที่เขาเพิ่งจะได้เห็นก็ยังคงเป็นเหมือนกับฝันร้ายอยู่ดี สถานที่แห่งนี้มันต้องคำสาป หานเซินรู้สึกแย่ เขาอยากจะพาเป่าเอ๋อหนีออกไปจากที่นี่ ถึงแม้พวกเขาจะพานกแดงน้อยมาด้วย แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ แม้แต่คุณหญิงมิลเลอร์ที่เป็นยอดฝีมือระดับเทพเจ้าที่แข็งแกร่ง ก็ยังได้รับผลกระทบ ดังนั้น มันจึงมีโอกาสที่นกแดงน้อยจะไม่รอดเช่นกัน หนี พวกเราจะต้องรีบหนี พวกเราจะอยู่ที่นี่ที่เลวร้ายแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว หานเซินตัดสินใจเขาต้องการจะออกไปจากที่นี่ แม้ว่ายังไงก็ตาม ถึงแม้คุณหญิงมิลเลอร์จะพยายามหยุดเขา เขาก็จะไปจากที่นี่ให้ได้ ดวงตาของเจ้า จู่ๆคุณหญิงมิลเลอร์ก็พูดขึ้นมาขณะที่มองไปในดวงตาของหานเซิน ความกลัวปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ เกิดอะไรขึ้นกับดวงตาของข้า หัวใจของหานเซินเต้นระรัว เขารู้ว่ามันแย่มากๆ โดยไม่ลังเลหานเซินสะบัดมือเรียกกระจกน้ำเพื่อส่องดูตัวเอง ในจังหวะนั้นหานเซินก็รู้สึกว่าความกลัวฝังลึกลงไปในกระดูกของเขา ดวงตาสีดำของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง และยิ่งไปกว่านั้น รอยแยกวิ่งฝ่ากลางรูม่านตาทั้งสองของเขา รูม่านตาวงกลมกลายเป็นรูปของน้ำเต้า และพวกมันก็ค่อยๆแยกออกมาจากกัน
ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับตอนที่ 2423 นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถสนับสนุนผมตามช่องทางใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็เป็น